พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตั่วเพิ่นว่า มีชาติแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไชบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อ หมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลขั้นบ่ไปห้ามเฮียนก็บ่มีความรู้เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้อากาศร้อนแห้งแห้งครับผมร้อนบักชนิดที่ว่าคักแต่ว่ามื้อนี้มันสิคุ้มหม่องใดหม่องสิเย็นเพราะว่าเฮาสิพ้อกับควายยักษ์ไส้ยักษ์อีหลีพี่น้องครับผมเอาครับผมเดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผมเอาน้องบีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องบีมีจักรายการมื้อเนี่ย
มื้อนี้มีอยู่ห้ารายการจ้า
มีอยู่หารายการ
แม่นค่ะ
เอาครับผมมื้อนี้มีหารายการมาสั้นพี่น้องครับผมของน้องบีเราจัดมาหารายการมื้อนี้มีแต่คักๆเลย
ค่ะ
เอารายละเอียดได้ครับเนี่ยแม่นี่
ตัวนี้เป็นแม่ท้องจ้าท้องท้องที่สองอยู่ในท้องจ้า
ท้องจักเดือน
ท้องในหกเดือนกว่าจ้า
ท้องกับผู้ใดเนาะบัดนี้
ท้องกับเจ้าไม้ค่ะ
ท้องจะไม่ได้หกเดือน ผู้แม่สูง
ค่ะ สูงร้อยสี่สิบห้าจ้า
สูงร้อยสี่สิบห้าแม่เพีย
ค่ะ
นคือใหญ่คือหนาแล้วเป็นควายสายไหน
เป็นควายอุทัยร้อยเลยจ้า
ควายอุทัยร้อยสูงร้อยสี่สิบห้าท้องเจ้าไม่ได้หกเดือน
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดโถคือใหญ่คักแต่เปิดไว้หลายปานใดก่อนน้องบีนี่
น้องบีเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้า
ฮะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้า
สี่หมื่นเก้าพันหนึ่ง
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งไหมพี่น้องป๊าดโถเอาช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าแปดจ้า
ครับ
สองสองหก หนึ่งสี่หนึ่งสามจ้า
ครับ
ค่ะ
พี่น้องครับผมได้รายละเอียดแล้วบัดที่นี่สิพามาเบิ่งรายละเอียดของควายอุทัยร้อยดูเป็นจังไดมันคือใหญ่แห้งครับแต่เบิ่งเขาลักษณะหน้าเขาเด้อพี่น้องเด้อใหญ่แห้งอีหลีเบิ่งผมเราคือจังอันทรงมหาดไทยนี่แหละพี่น้องครับผมพ่อน่ะ
ค่ะ ค่ะหัวโหนกดีพร้อมค่ะ
หัวกระโหนกตาใหญ่ปากใหญ่เลยควายแม่นี่ป๊าดพอเดียมผู้เม่งมาสอนพี่น้องลำคิงเนื้อหนังมังสาเขากะงามเขาซ้ำกันกับเขาแม่งกวง
ค่ะ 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 เขางามๆเลยค่ะเขาตกขั้นซ้อนดีจ้า
<laughs> โอ้ ครับ เอาบัดที่นี่ดึงไปทั้งพุ่นให้เบิ่งทางข้างบัดเนี่ยเอาครับผมเบิ่งทางข้างมันคือใหญ่คักใหญ่แน่เถอะหนาปึกเลยซ้ำสายเพชรอุดรพุ่นนี่นี่เนาะ
ค่ะ
ป๊าดพี่น้องครับผมไทยกะงามรับประกันท้องเนาะน้องบีเนาะ
แม่นค่ะ รับประกันทองน้องบีตรวจทองให้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้า
ส่งฟรีจากกิโลเฮา
ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้า
แม่พี่น้องส่งฟรีทั่วประเทศเปิดสี่หมื่นเก้าควายโตซ้ำสั่ง
ค่ะ
<laughs> สายอุทัยมันคือคักคือแน่แต่เล็บใหญ่ใหญ่เนาะ
ค่ะ เล็บใหญ่เล็บกะลาดีเด้อจ้า
เล็บใหญ่เล็บงาม
เล็บม้วนดีดีจ้าพ่อเลี้ยง
อืมเอามันเป็นจังไดคือเปิดถึกแต่อันมื้อนี่
น้องเบียนอยากเปิดแบ่งปันให้เกษตรกรเพิ่นไปเลี้ยงจ้า ตอนรับสงกรานต์ค่ะ
โอ้พี่น้องครับผมบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับผมของถือว่าเป็นอ่าโปรโมชั่นให้พี่ให้น้องใส่สงกรานต์ใส่ปีใหม่ไทยเลยเบิ่งทาเรายืนทานี่พี่น้องครับผมยาวคักอีหลียาวใหญ่หนา
ค่ะ ค่ะ ตรวจค่ะตรวจท้องให้แล้วรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเลยจ้า
ตรวจ
รับประกันท้องพร้อมค่ะ
รับประกันตำหนิรับประกันทองขาทกขาถอนหางดงหางดอกนี่รับประกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นลูกตัวที่สองอยู่ในท้องยังสดสดเฉื่องๆเลยค่ะ
ครับสูงร้อยสี่สิบห้าเราลูกตัวที่สองในท้องอีก
แมนค่ะ แมนจ้า
โอ้ความสูงไปต่อได้เด้น้องบีนี่เนาะ
ค่ะท้องกับเจ้าไม้น้องบีรับประกันท้องให้ค่ะ
อืมเปิดสี่หมื่นเก้าเป็นตะฟังเป็นตะฟังพี่น้องครับผมสายอุทัยก็มีกำไรขาดขาทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แม่นี่คักขนาดได้เอามาเบิ้งข้างหน้าบาดนี่มันตัวใหญ่หลายผู้จับก็เอาบ่อยู่ได้พี่น้อง ซ้ำสร้างพ่อเลี้ยงภูเม็งยางเข้าไปใกล้สวมหัวลิบผู้ได้เนี่ยเอาพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาคักๆก่อนตัดสินใจเงินในกระเป๋าพี่น้องครับผมบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมขี่ม้าเถิกล่อให้เที่ยวทางเลิกเก็บขี่ม้าจนเจ็บท้องพี่น้องใหญ่ๆจังสี่หน้าพัฒนาต่อหาไสบ่ได้พี่น้องครับผมนี่แหละเขาว่าคนดวงดีไปขี่กระเพาะเห็ดคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับผมมาพ่อของดีราคาถึกแล้วมื้อนี้ได้ฟังราคาแล้วหายใจบ่ทั่วท้องเลยเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน
แม่นค่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้า
เสื้อสาย เออสายอุทัยทองกับเจ้าไม้แม่พี่น้องครับผมท้องได้หกเดือนป๊าดงามงามเอาเป็นว่าจังซี่พี่น้องครับผมควายตัวนี้อ่าพอเลี้ยงภูเม็งเบิ่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อความงามได้ราคาได้แต่ว่าอันว่าผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้แม่ป๊าดข้าเทียอยู่ภาคใต้เอ่อมาเอาไปนี่มันสิเหลืออีหยังบ่ล่ะเจ้าของควายเนี่ย
ค่ะ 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 บ่เหลือหยังละจ้า
<laughs> โอ้
<laughs> ว่าแต่ได้แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงก็บ่เป็นหยังจ้า
พ่วนน่ะใจดีคือบักฝ่ายใจให้คือบักตามว่าคือขอขอกินบ่ที่ผลต้นพี่น้องครับผมโทรมาเอาเถอะแม่ครับผมอันนี้น้องบีเรามีเอกสารให้ว่าเป็นใบเกิดล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เอาสรุปรายละเอียดพี่น้องควายแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบเป็นสายอุทัยร้อยท้องกับเจ้าไม่ได้หกเดือนน้องบีเปิดไว้ให้พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อเป็นของขวัญใส่สงกรานต์ปีใหม่ไทย
<laughs> ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน นาที
แม่นค่ะ
อุ้ยเอาจูงย่างวนให้พี่น้องเบิ่งกันนะไม่ใช่แห้งแต่ว่าเรียกคูเบ่งสะอ่อนพี่น้องครับผมใหญ่ๆจังสีงามๆจังสีเอาเป็นว่าผู้ใดโทษก้อนก็ให้ก้อนแล้วเนาะเอาฝากไว้ไปเบิ่งตัวเอาครับผมมาเบิ่งรายการที่สองบัดนี้ผู้น้อยตัวนี้คือรอแห้งแต่น้องบี
ค่ะ บักลาเบิ่งกล้อง รอจ้า
ลูกเป็นลูกผู้ใดเนี่ย
เป็นลูกซ้ายเขาดินจ้าตัวนี้
ลูกชายเจ้าเขาดินว่าสั่นพี่น้องครับผมลูกชายเจ้าเขาดินเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่สูงหลายปานใด
ค่ะ สูงร้อยยี่สิบแปดจ้า
สูงร้อยยี่สิบแปดอายุจักเดือนเนี่ย
ค่ะ อายุแปดเดือนจ้า
อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบแปดเอามาคือลงแต่แปดแปดสลับบัด
ค่ะ <laughs> คนจีนมาค่ะ
เปิดไว้หลายปานใดบัดนี้เปิดไว้หลายปานใดบัดนี้
<laughs> น้องบีเปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทจ้า
สามหมื่นสี่พันครับผมตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสี่พันพี่น้องโอ้หนาใหญ่แห้งเนาะ
ค่ะ หน้าใหญ่หน้าบูดีจ้า
โอ้เบิ่งคักๆคือจังหมูเนาะตัวนี้เนาะ
<laughs> คือหมูหน่อยค่ะ
เอ้ยหนาใหญ่ตางามพี่น้องครับผมเอิกบักเผาใหญ่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขานี่แล้วขามันคือใหญ่แห้งแต่พุ่นอ่ะ
ค่ะขาใหญ่เล็บเล็บก็ใหญ่เล็บจิกดีจ้า
ขาใหญ่เล็บใหญ่เลยโอ้ควายน้อยอายุได้
ค่ะ แปดเดือนจ้า
แปดเดือนแม่พี่น้องครับผมควายแปดเดือนจังไดมันคือนายล่ำคิงแล้วคือมันหนาแห้งแต่โอ้เนาะขันเลี้ยงใส่กันกับหมูนี่หลงกันได้พี่น้องควายตัวนี้เนาะหนาแห้งอีหลีเปิดไว้สามหมื่นสี่พัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะสามหมื่นสี่พันบาทส่งฟรีทั่วไทยจ้ะ
โอ้ ส่งฟรีทั่วไทยสามหมื่นสี่พันควายตัวนี้โอ้สีดอกเหล้าเขาออกงามหำเสมอตัวนี้ได้เลยมันก็สิคือพอแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหน้าเขาก็ใหญ่เด้ค่ะ
ครับผม โอ้พอเบิ้งขนาดเบิ้งพอรู้พี่น้องเจ้าเขาดินไหมพูดอะเบิ้งเขาพอเบิ้งเขาลูกรูปบัดเนี่ย
ค่ะเขาพ่อกับหน้าแปดคือกันค่ะ
โอ
เขาลูกก็ใหญ่คือพ่อเลยค่ะ
้ยขักขนาดหัวกับบักโหนกใหญ่หนึ่งเลยเอาบัดที่นี่สิให้เบิ้งทั้งขางดอกพี่น้องครับผมเบิ้งหนารอๆแล้วเอาพี่น้องเบิ้งควายน้อยแปดเดือนเบิ้งทั้งขางรูปบัดนี่เบิ้งขายืนท่านี่พี่น้องพาดไทยสูงกว่าหนาอีกแสดงว่าควายน้อยตัวนี้โค้งสางมาเต็มแล้วตอนนี้
ค่ะ
ครับผมสีดอกเหล้าเกิดจากแม่สูงหลายปานใดน้องบีเนี่ย
แม่สูงร้อยสี่สิบแปดจ้า
แม่เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดควายน้อยแปดเดือนเอา มันมีตัวลงแปดแปดเบิดเลยพี่น้องครับผมบัดที่นี่เปิดไว้แต่ว่าเปิดไว้สามสิบสี่เบิ่งขวัญโอ้ยขวัญเด่นเรา
ค่ะ <laughs>
หางเดี๋ยวถึงให้เบิ่งด้านท้ายเด้อบาดเนี่ยเดี๋ยวด้านท้ายพี่น้องครับผมเห็นความงามข้างคางข้างหน้าแล้วบัดที่นี่ให้เบิ่งด้านท้ายเด้อบาดนี้ เงาหางไงซ้ำกันกับคุบเข่า <laughs> ท้ายแม่พี่น้องมุ่นมึงกึ่งซ้ำหนังกองเพี้ยนเอาพี่น้องเบิ่งเงาหางเด้อพี่น้องเบิ่งพวกอ่ะโอ้ยบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นเด้พี่น้องอยากให้มาเห็นน้ำกันขนาดควายบ่ทันได้เต็มเนี่ยควายน้อยเด้นี่ใส่คำว่าควายน้อยเด้นี่
ค่ะขนยังสีดอกเลาอยู่จ้ะ
โอ้ควายน้อยอายุแปดเดือนหางกะลามแม่พี่น้องครับผมไทยกะงาม เหมาะสำหรับเอาไปปั้นอยู่เด้น้องบีนี่
แม่นค่ะ
เนาะ เออพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้เก่งเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ค่ะขาใหญ่ลำตัว smooth ดีจ้ะ
ครับความงามได้น้องบีเนาะครับผมเปิดไว้สามหมื่นสี่พันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ค่ะ
ให้พี่น้องมาเอาแบบนี้พี่น้องครับผมเอาไปจับสัตว์เด้อก่อนอนาคตไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะเพราะว่าหนึ่งคือเสื้อสายเขาดีแล้วก็ความสูงเราได้ตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อนาคตนี่ไปไกลใบหูบักใหญ่เลยพี่น้อง
ค่ะ
ใบหูกับเขารับกันขนาดควายตัวนี้เก่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ หน้าใหญ่ดีเขาใหญ่ดีจ้ะ
เนาะหน้าเฮ็ดจูกูอยู่คือหมูคือหมูพี่น้อง
ค่ะเพิ่นเพิ่งอั่นสนสายสะพายได้สองสามมื้อนี่ล่ะจ้ะ <laughs> บ่ทันได้
อ๋อหัวตะสนตะไคร้ไหม
แม่นค่ะ เพิ่นก็เลยเป็น
โอ้เราก็เลยบ่ค่อยเป็นเสือกบัดใดแท้เนาะเอาแต่ว่าความงามก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้องสนตะไคร้ไหมก็เลยส่งฟรีทั่วไทยคือเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คักขนาดพี่น้องครับผมโอ้ยคักเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอากระฝากไว้พี่น้องครับผมกับควายน้อยอายุได้แปดเดือนความสูงสูงร้อย
ยี่สิบแปดจ้ะ
ครับผม เกิดจากแม่สูงร้อย
สี่สิบแปดจ้ะ
นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผมเปิดไว้
เปิดไว้สามหมื่นสี่พันบาทจ้ะ
คักขนาดพี่น้องอ่ะโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ค่ะ
เอาครับผมมาเบิ่งเอ่ออีกรายการหนึ่งพี่น้องตอนเอาออกมาพอเลี้ยงผู้เม่งเดี๋ยวเบิ่งหน้าเรานึกว่าแลกคุณ
<laughs>
โอ้ยอัตลักษณ์มันคือชัดแห้งเดี๋ยวเหรอ
ค่ะ ชัดเจนได้พอคักเลยจ้ะ
โอ้ยเราไปลูกผู้ใดเข้ามาได้พอเนี่ย
เป็นลูกสาวสร้างอุดรจ้า
ลูกสาวสร้างอุดร
แม่นค่ะ
เอาควายน้อยควายตัวเมียตัวเนี่ย
ตัวแม่จ้า
โอ้ยพอเลี้ยงผู้เม่งนึกว่าควายผู้คืองามแท้เนาะ
งามจ้า
ป๊าดโถ เอ่อสูงหลายปานใดสิบเอ็ดเดือน
สูงร้อยสามสิบเอ็ดจ้า
สูงร้อยสามสิบเอ็ดอายุได้สิบเอ็ดเดือนเอาพี่น้อง
ค่ะ อายุสิบเอ็ดเดือนจ้า ลูกสาวสร้างอุดรจ้า
ลูกสาวสร้างอุดรเปิดได้บัดนี้
ค่ะน้องบีเปิดไว้สามหมื่นสองพันบาทจ้า
สามหมื่นสองพัน
ค่ะ
พี่น้องครับผมตอนนี้เปิดไว้สามหมื่นสองพันโอ้ยสวยพอดีผมแม่งมักอัตลักษณ์เราแหม่มันคือคักคือแน่แท้
งามค่ะ ค่ะ
ว่าแม่นเอาสีขาวมาเขียนติเนี่ย
บ่จ้า
ว่าได้เขียนแม่นบ่นี่
<laughs> อัตลักษณ์ของเพิ่นเองเลยจ้ามาแต่เกิด้ค่ะ
โอ ยพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้บ่ได้เขียน
ค่ะ
เขากับหน้ากับใบหูขาวจานพานได้รับกันเลยอัตลักษณ์นี่ถือว่าชัดเจนมาก
ค่ะ
นี่แหละเขาว่าแม่กำบี้จับตาตาต่อมไข่นี่พี่น้องได้เลยสวยงามมากๆเลย
ค่ะ สวยจ้าหน้าทางดังคม
โอ้ อายุสิบเอ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบเอ็ดนี่ถือว่าความสูงไปไกลแล้วเกินเกินไว้แล้ว
ค่ะ ไปไกลแล้วค่ะ ค่ะ
เนาะ ครับผมเขางาม
เขายังกลมๆเลยค่ะ
อืมพี่น้องเบิ้งเอิกบักเผาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งคอขาเราเราที่สูงไปหนาอยู่ดอก
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมพี่น้องครับผมควายบ่ค่อยได้ย่างเนาะ
สูงค่ะ ค่ะ
ครับผมเอาบัดที่นี่เบิ้งหนางามๆเราดึงไปทั้งพุ่นให้พี่น้องเบิ้งทั้งคางบัดนี้เอา เอาพี่น้องเบิ้งทางคางเบิ้งทานี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งทาเรายืนนี่โอ้ยมันคืองามแห้งแต่ควายน้อยตัวนี้โอ้มาเต็มมาเต็มมาดี
ค่ะ
เนาะเนื้อหนังมังสาอายุได้หลังเอ็นเถบเทงเปเล็บเสบโอ้ นี่แหละว่าเขาว่าสันหลังปลาบูนี่ป้าสันหลังคือแตกแต่น้อยแท้น้องบี
ค่ะ งามค่ะงามแล้วก็สูง
เราได้เง่าค่อยน้อยตัวนี้ได้เง่า
ค่ะ ได้ยาวสูงรู้ว่าอนาคตร้อยห้าสิบสิมีแน่นอนล่ะจ้าพ่อเลี้ยง
อืม
ค่ะ
โบ้ยพี่น้องเบิ้งไทยวงพุ่งน่ะแม่มนี่ ท้ายกับหางพี่น้องค่อยน้อยอายุสิบเอ็ดเดือนเด้นี่โอ้ใหญ่เกินโตน้องบี
ค่ะ ค่ะ สูงยาวจ้าลำโตกับ smooth ดีจ้า
ครับสวยงามมากควายสวยงามมากพี่น้องตัวนี้ข้อกะหนากะใหญ่ใบหูกะใหญ่เขากะกลางหน้ากะโอ้ถือว่าคมแห้งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดไปสามหมื่นสองพันมาติ
แม่นค่ะ สามหมื่นสองพันบาทจ้า
พอเลี้ยงลงคลิปตอนตีห้าโอ้พี่น้องครับผมผู้ใด อ่าได้ก่อนก็โทรมาบอกมาบอกสู้กันฟังในเด้อตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดเลยดิน้องบีเนาะ
ค่ะแม่เพิ่นสูงเกือบร้อยห้าสิบพุ่นเด้ค่ะ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบ
แม่นค่ะ
ว้าย โอ้มันสิไปอยู่แล้วนี่คันว่าจังซั่นเนาะเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไปไกลอยู่ค่ะ อนาคตตัวนี้
ครับ เพราะว่าส่วนมากควายซุมือนี่ว่าง่ายๆเขาสิเบิ่งน้ำเชื่อพอนะครับผมว่าพันธุกรรมของพอแล้วที่นี่พ่อขันแม่สูงเราก็สิไปเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
อันนี้เป็นลูกของสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
กับหนาสวยๆหวานๆนี่ครับผมเปิดไว้
ค่ะ
สามหมื่นสองพัน ควายน้อยตัวนี้เก่งทุกรายการนะครับความงามได้หนาเขาล่ำคิงไทยแข้งขาได้เอามาเบิ่งหน้าอีกเทียนึงก่อนตัดสินใจพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับผมให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาอีกทีนึงสาวน้อยตัวนี้บ่นยังดอกหน้าเราสวยหน้าเราหวานคือจังแลคูนไว้อัตลักษณ์นั้นชัดเจนเกณฑ์แห้งถ้ายืนว่ามันมาพี่น้องอุ้ยครับผมคักขนาดได้ควายน้อยตัวนี้เก่งเก่งบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งย่องขายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งย่องอันนี้คือเว้าให้พี่ให้น้องเขาฟังตามที่สายตาเห็นนี่แหละพี่น้องครับสิบปากเว้าบ่ทอตาเห็นสิบตาเห็นบ่ทอมือค้ำพี่น้องมาจับเบิ่งจะขันอยากได้เป็นของเจ้าของตัวนี้เนาะครับผมคักขนาดเลยความงามได้พี่น้องครับผมแข้งขาหน้าเขาได้หมดเลยเปิดไว้สามหมื่น
ค่ะ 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 สองพันบาทจ้า
สองพันส่งฟรีทั่วไทยอีก <laughs> บ่เหลืออีหยัง
ค่ะ <laughs> บ่เหลือจ้า
เอาครับผมฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ตัวนี้หนาล่อขนาดนี้พี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกผู้ใดน้องบี
ตัวนี้เป็นลูกชายเพชรลำโขงจ้า
ลูกไส้เพชรลำโขง
แม่นค่ะ
อายุจักเดือนเนี่ย
อายุแปดเก้าเดือนจ้า
ครับผมสูงเด้บัดนี้
สูงร้อยยี่สิบแปดค่ะ
เปิดเด้บัดนี้
น้องบีเปิดไว้สามหมื่นหกพันบาทจ้า
ตัวนี้สามหมื่นหกพันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ลูกไส้เพชรลำโขงอายุแปดเก้าเดือนมาติ
ค่ะ
ครับผม อ่าพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งตามเอกสารนี่อายุได้แปดเดือนกว่าเนาะครับผม
ค่ะ
อ่าพี่น้องครับผมเขาตอนนี้ยังบ่ทันได้จับเหลี่ยมเพราะว่ายังบ่ทันถึงปีเนาะครับผมหน้าเราอู้รอคือกันเนาะ
แม่นค่ะ เขากลมๆอยู่ค่ะ หน้ารอหน้าใหญ่ดีค่ะค่ะ
หัวใหญ่หน้าใหญ่ดีใบหูก็ใหญ่
ค่ะ
เลือบุกเผาได้มันใหญ่ๆบ่บัดนี้
ใหญ่ค่ะ เล็บกระจิกดีค่ะ
โอ้ตัวนี้ได้เล็บเนาะ
ค่ะ
เล็บงามงามคอขากับบักใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
มันสมส่วนเลยควายน้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
ควายผู้น้อยตัวนี้เก่งได้บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เก่งอยู่ค่ะ เอาเข้าประกวดก็ได้ค่ะ
เบิ่งเบิ่งหน้าเขา อืมเบิ่งหน้าเขาพุ่นอ่ะ
ค่ะ
เขาเราโอ้ เขาสมัยใหม่เลยเด้นี่เนาะ
ค่ะ หน้าเขาเปิดดีจ้ะ
โอ้แสดงว่าเราเกิดท่านสมัยอยู่พี่น้องสมัยใหม่ตอนท้ายถ้ำอยู่นี่พอดีมี เอฟ ซี โทรมาจากทางพุ่นละทางภาคกลางพุ่นละพี่น้องครับผมว่าสิเหมาของเราหมดว่าซั่นว่า
ค่ะ <laughs>
สิลงทุนอยู่ประมาณสามล้านแต่ว่าอันบ่ทันได้เห็นตัวอยู่คันเห็นตัวแล้วพี่น้องครับผมรับรองว่าหนีบ่ออกเนาะ
ค่ะ
มีแต่ตัวงามๆอยู่
<chuckles>
ตอนท้ายถ้ำอยู่นี่ เสร็จแล้วสิให้น้องบีส่งให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อครับผมก็จังเอาไปพัฒนาต่อรับรองว่าเอาจากน้องบีไปรับรองว่ารับประกันตำหนิทุกรายการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะโอเคฝาก เอฟ ซี ไว้เด้อครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับผมได้หัวโหนกหน้ารอตางามสีดอกเหล้าอายุกับเพิ่งได้แปดเดือนกว่าๆ
ค่ะ
เล็บก็งามคอขากะใหญ่นะครับเปิดไว้
ค่ะ
สามหมื่นหกพัน
ค่ะ
โอ้ครับผมครับครับครับเอาดึงออกไปทั้งพุ่นให้พี่น้องเบิ่งทั้งข้างบ่ได้เห็นหน้าเราเบิ่งลำคิงแล้วช่วงโตเราเบิ่งกันนะเรายาวปานใดควายตัวนี้ ป้าดพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้นี่ละสองห้องกว่าแล้วเด้พี่น้องครับผมโอ้ท้ายสูงกว่าหนาอีกตั้งหากขวนหาบเงินหาบทองนี่เด่นที่สุด
ค่ะ
ท้ายพุ่นนะเงาหางโอ้ยพี่น้องครับผม เงาหางจังไดมาใหญ่คักใหญ่แน่แต่ควายน้อยตัวนี้ไหมสีไข่ก็เสมอดีๆเนาะ
ค่ะ
โอ้โอ้สมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมสมส่วนควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวแท้พุ่นละครับผมเพราะว่าเบิ่งทาเรายืนเราเชิดดีเกิดจากแม่สูงหลายปานใด
ค่ะ ค่ะ แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเก้าจ้า
แม่มเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่น้องครับผมอย่าว่าจังสันจังสี่เด้อครับผมจาก เอฟ ซี ที่โทรมานี่ล่ะครับผมอยากให้เอาไปเก็บไว้อยู่แบบนี้เนาะ
ค่ะ
โดนๆจะมีพี่น้องความงามนี่ได้ส่งฟรีทั่วประเทศนี่มันหาบ่ไสบ่ได้ดอกนี่เนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อเอามาเบิ่งหน้าตาบัดนี้ตอนให้พี่น้องสรุปเบิ่งกันนะให้พี่น้องตัดสินใจก่อนสิ
ค่ะ
เอาไปพัฒนาต่อพุ่นอ่ะพี่น้องเบิ่งหน้าเราดูในขนาดบ่ได้ล้างหน้าก็รอซ้ำนี่เนาะส่วนได้ล้างหน้าแปรงฟันนี่พุ่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> น้ำลายเราใหญ่บ่เป็นหยังดอกครับผมโอ้ยรอจังสิรอคักหัวมันใหญ่แห้งแท้น้องบีเนาะ
ใหญ่ค่ะ หัวหมอทองดีค่ะ
หัวใหญ่เนื้อเอิกใหญ่คอขาใหญ่ตางามได้เลยตัวนี้โอ้เก่งถือว่าเป็นควายผูน้อยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เอากับฝากพี่น้องไว้กับความสูงสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผม บัดที่นี้อายุได้แปดเดือนกว่าพี่น้องครับผมเนื้อเอิกใหญ่เปิดไว้สามหมื่นหกพัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ้าวโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้รายการสุดท้ายเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า รายการสุดท้ายจ้า
ครับผมบัดที่นี้รายละเอียดเด้ครับบัดนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นสาวน้อยจ้า สาวน้อยแปดเดือน สูงร้อยยี่สิบสามจ้าลูก
ลูกผู้ใดครับ
ลูกสาวเก้าเจริญจ้า
ครับผมเปิดไว้หลายปันไดก่อนนี่
ค่ะ น้องบีเปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทจ้า
สองหมื่นห้าพันพี่น้องครับผมตอนนี้มันงอหากันอยู่ตอนนี้ตัวสุดท้ายรายการผู้อื่นเขาแล้วเขาหนีเขาไปหมดแล้วเดี๋ยวต้นศาสตร์พี่น้องบ่มีหมู่เดี๋ยวเราสิเป็นโรคซึมเศร้าเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนหนึ่งคือตอนนี้คือหนาเขาได้ละหนาเขากับลำคิงนี่เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมโอ้ควายน้อยลูกเก้าเจริญอายุได้
แปดเดือนจ้า
แปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเท่าไรก่อน
ค่ะ สูงร้อยยี่สิบสามจ้า
สูงร้อยยี่สิบสามเปิดไว้
ค่ะ
ยี่สิบห้าวันดี
สองหมื่นห้าจ้า เพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบจ้า
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบ
แม่นค่ะ
เป็นควายสาวหน่อย
แม่นค่ะ
เอาวันที่นี่มาเบิ้งเอาเบิ้งเบิ้งหน้าอีกจักเทียหนึ่งก่อนก็ได้เอา
ค่ะ
เบิ้งหน้าเราจะให้ไปเบิ้งทางข้างดอกพี่น้องควายน้อยตัวนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่ดิโอ้เนื้อหนังมังสาเรามาเต็มเลยดิ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมพ่อเลี้ยงภูเม็งสะอ่อนอยู่ได้อัตลักษณ์เราชัดเจนชัดเจนเนาะ
ค่ะอัตลักษณ์ก็ชัดเจนดีจ้ะ
อืมขันเป็นสมัยตะกอนนี่เด้จังสี่เนาะครับผมกับราคาบอก ตะกอนนี่ขันเป็นแบบนี้ก็ต้องสามสี่หมื่น
ค่ะ
ครับผมเอาดึงออกไปบัดที่นี่เบิ้งทางข้างบัดเนี่ยให้พี่น้องเขาเบิ้งทางข้างเบิ้งกันนะครับผมให้เบิ้งทางข้างเบิ้งท่ายืนท่านี่พี่น้องมิตรเฝ้าสิไปหาหมูอย่างเดียว <laughs> นะครับผมอันใดที่บ่ท่านก็จังโทรวิดีโอคอลมามาเบิ้งตัวจริงอีกเทียนึง
ค่ะ
รับเบ้าพื้นหางนี่พี่น้องครับผมเหลือน้อยเดียวลากขี้ดินค่อยน้อยตัวเนี้ย
ค่ะ
หางท้ายได้นะครับลำคิงดีเงาหางไง
ค่ะ
นะครับสวยงามนะครับเป็นควายน้อยเป็นควายตัวเมียขันเอาไปหอดไปส่งแล้วกลายเป็นควายตัวผู้พี่น้องจังเอามาขึ้นเล่านะครับผมแสดงว่าเราเปลี่ยนควาย
ค่ะ
<laughs> โอ้ความงามได้อยู่เด้น้องบีเนี่ยตัวนี้โอ้เก่งเก่งเก่งครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาคุยกันมาสอบถามกันเอาอีกเทีนึงตัวนี้ไปหูหักลองงองเลยเนาะ
ค่ะได้จ้า ค่ะแม่นค่ะแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรปลายหูฟ้อนลำเลยค่ะ
อ่ะโอเคเอามา ครับ เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายน้อยนะครับอนาคตไก่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้สาวน้อยลูกเก่าเจริญเอกสารครบกับความสูงสูงร้อย
ยี่สิบแปดโอ้ยยี่สิบสามจ้า
สูงร้อยยี่สิบสามความสูงสูงร้อยยี่สิบสามอายุได้
ค่ะ อ่าแปดเดือนกว่าค่ะ
แปดเดือนเปิดไว้
สองหมื่นห้าพันบาทจ้า
สองหมื่นห้าพันครับผมผู้ใดสนใจก็ให้โทรมามาคุยกันเอาเราสิไปหาหมูเดี๋ยวตนศาสตร์พี่น้องปล่อยไปซะบาทนี่เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผม
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้มันห้องหาหมูก็เลยให้ไปเข้าคอกก่อนแต่ว่านอกเหนือจากนั้นพี่น้องจังโทรมาคุยกันเนาะครับผมมา
ค่ะ
add ลง add ไลน์ให้เบิ้งตัวจริงกันครับผมเอามื้อนี้น้องบีมีหยังสิฝากครับ เอฟ ซีเฮาครับผม
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้วเด้อจ้าค่ะชุดที่แล้วนี่ตัวที่หนึ่งไปอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจ้าน้องบีขอบคุณคุณครูหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเวลาเพิ่นอ่าเลิกเรียนช่วงนี้เพิ่นสิปิดเทอมเพิ่นเข้าเวรเพิ่นก็สิมักเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าแล้วก็ติดตามของน้องบีค่ะน้องบีก็ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ครับผม
ค่ะตัวที่สองไปอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามน้องบีขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทางมหาสารคามหลายๆจ้า
ครับ
ค่ะตัวที่สามไปอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณคุณพ่อคือกันจ้า
ครับ
ค่ะตัวที่สามนี่คุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งเองอยู่หน้าคอกค่ะ
โอ้ยครับผม
ค่ะมาเบิ่งเองหน้าคอกเพิ่นก็ให้จัดส่งกาฬสินธุ์เลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะตัวที่สี่ไปจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณอ้ายกับเอื้อยคือกันค่ะ
ครับ
ค่ะตัวที่ห้าไปอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขอบคุณอ้ายทางอุดรคือกันจ้า
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่หกนี่อ่าไปอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นแม่ท้องน้องบีขอบคุณคุณพ่อ
ครับ ครับ
หลายๆจ้าเพิ่นก็ใกล้สิได้กินน้องแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็พอใจได้อค่ะพ่อเลี้ยง
ครับอื
จ้าเพิ่นก็ติดตามคอกน้องบีแล้วก็ติดตามอ่าพ่อเลี้ยงตลอดจ้า
มครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าคอกน้องบีนี่จะมีรับประกันให้ลูกค้าหน้าด่างหางดอกดูกสุดดูกจมค่ะขาโทกขาถอนถ้าท้องน้องบีก็รับประกันท้องให้ค่ะค่ะความสูงบวกลบไม่เกินหนึ่งเซนแล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยจ้า
ครับ
ค่ะ
เอาครับผมวันนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณน้องบีครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยครับพี่น้องเด้อครับผมอยากได้ของดีราคาถูกนะครับผมก็โทรมาคุยกันมาสอบถามกันเพราะว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่มีการไปตั้งราคาน้ำน้องบีนะครับผมก็อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมแล้วก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อควายงามๆพี่น้องสิบ่พลาดสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะ